สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน มาพ้อกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ กิน
กินข้าวปุ้น ข้าวเปียกเนาะ <laughs> ทางนี้องุ่นก็สบายดีเลย
พี่น้อง
จ้า แม่น้องนุ่นพี่น้อง
ปิ้งหมูเนาะ
ปิ้งหมู แล้วก็มีหยัง ส้มปลาน้อย กะข้าวเปียก น้องมวยพี่น้อง
เอ้ย น้องมวยหายดีแล้ว
เลย ถ้าพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องมวยหายดีแล้ว กินข้าวแซ่บแล้ว
องุ่นพี่น้องเอ้ย มาเข้ากล้อง ทำแม่ จ้า ทำแม่กับน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวเด้อ
เปิดละ
กับน้องนุ่น
เออ น้องนุ่นกับผู้ นั่น
น้องนุ่นก็สบายดีน้องกับแม่
นี่ ทางนี้ก็สบายดี บ่ได้ไปนั่งนำพ่อเขาบ่
สบายดี
จ้า แม่น้องนุ่นกินข้าวแลงนำกัน สบายดีแม่ลูก สบายดี สบายดีลูก สบายดี เขิน สบายดีก็ได้ เสื้อบ่ได้นุ่งฮ้อนแฮงเต้นพี่น้องเอ้ย เสื้อเพิ่นก็ได้ เต้นดอเต้นดอง ไปได้แซ่บบ่น้องมวย ไปโรงเรียนว่า กวนขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ปิ้งหมูแล้วก็ส้มปลาน้อย แล้วก็
ว่าแล้ว
เปียก
เนี่ยนะ
เป็นหยัง ยำมังหิน <laughs> มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย อ้าว น้องงุ่น เจ้าคือเฮ็ดจังซั่นลูก บ่ดื้อลูก บ่ดื้อ บ่ดื้อ บ่ดื้อเด้อ
นี่นะ
สบายดีลูก เอ้า ไปไสอันนั้นลูกหล่ะ หาตีเขาเจ้า โอ้ ตี
เด็กมันก็ยัง
ตัวป่วนของบ้าน โอ้
ไปหาเอาแน่ ไปหาเด้งอยู่บ่ ทุกคนเลย ไปหาต่ออีก
โอ้ย ส่งกัน
ได้กินไว้ก่อนนะ
ย่างได้ไหม
เด้งดัง
บ่ดื้อลูก บ่ดื้อ แซ่บบ่น้องมวย น้องมวยหากันลุกแต่วิน แม่น้องนุ่นพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่ง ป้าวานนี่เพิ่นงัดข้าวปุ้น มื้อนี้งัดข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย เอาคักแน่เด้อ
ตำข้าวปุ้นเนาะ
เอาไปไหน
นี่น่ะ
แซ่บขนาดเลย โอ้ งัดเป็นงัด ยอเลย โหตัวป่วน โห แต่ละคนมันเลาะเบิดพุ่นน่ะ
ก็เริ่มประหลาด
อิงใส่ผู้นั้นอิงใส่ผู้นี้
มาดา
บ่ กินโลด
ย่า
กินโลด มันเอว กินโลดมันเอว
มันก็ต้องกองยาง
บริน้ำตา
มันเน้นมาแต่กองยางแม่
แถวใหญ่กล้องแล้วยังไงไหนก่อน
อาหารน้องเอ้ยสวยบักไง
เย็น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 
สวัสดีพี่น้อง
เย็นเย็นเย็น
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
เย็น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 
โอ้ยลูกแพง
ตัวบวนมาแล้ว
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ยตัวป่วนของบ้านเลยนี่นะ
ดีดี
อยากจะเอาบ่นี่ลูกบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดหา น้องเอ้ยจังซี่เลยแต่ละมื้อนะ โอ้ บ่ดื้ออ่ะนี่ สมปลาน้อยพี่น้อง สมปลาน้อยพี่น้อง
ประจำจะไปหน่อยจะประจำ
โอ้ยว่าจะไปตัดขามันแล้ว
บ่เฮ็ดลูกเอ้ย
ไปนี่ก็บอกเราบ่ได้ไปซื้อ ใบอันมาให้เราตัด ใบหา
กินโอ้ยเอาออกเลยนะอย่ามาตีนกว่ากัน
มา มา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  เดี๋ยวนะ โอ้ย
บางงูเนี่ยข้างคอมึงอะต้องบางไง งู
แบบพี่น้อง เริ่มพี่น้องขอน้องกัน
สบายดีน้องนุ่นสบายดี สบายดีน้องนุ่นสบายดีน้องนุ่นไป สบายดีน้องนุ่นเด้อ สบายดีน้องนุ่นก็อยากข่าวบ่ น้องนุ่นอยากข่าวบ่ฮะ
เอ็นละหมวย
อย่าเป็นกับมันนี้ที่เขาจะกินน้ำ
น้องเด้อ
บอกจะกินไหม
มันบ่พอหยัง
น้องนุ่นก็อยากข่าวบ่ ที่ข่าวน้องมาใหญ่บ่
เมื่อย
อ้าวมันเต็มปากนาง
เลยเราก็ เนี่ยแง่มกลมเนาะ
ส้มปลาน้อยบ่
สมปลาน้อย
นุ่นอย่างนี้เด้
ลูกขาบเนี่ย
ตัวป่วนเห็ดแล้ว
น่าปุ๊บเอามาเอามาจ้ามาแม่เออเอาไปเออ
แม่มา
เออ
เฮ้ยมันจะมาดื้อแค่นี้ตัวเจ็ดแน่เจ็ดในมือน่ะ
ใช้ป่วนเห็ดแล้วใช้ป่วน
เจ้าละบ่เจ้าละบ่
ดึงหาง ยาบึกจะครบ
ลุก
ไปไปไป
ผมจะมาค้าฉันค้าหน่อย
อันนี้ก็ขอเปียกพี่น้องเอ้ยไปถวยมัน ขาวๆ ยังบ่ทันได้ปรุงพี่น้องเอ้ย ขาวแบบนี้เนาะ นี่ตัวป่วนพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
กายไปกายมา ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง อันนี้แหละ มีเด็กน้อย บ่ให้รำคาญเนาะพี่น้องเนาะ
ตุ้ยตุ้ยตุ้
ขอโทษขออภัยนำหลาย
ๆ โตกะป่วนคือกันอันนี้กะ เออ สบายดีพี่น้องเป็นน้องดูลูก หล่าสบายดีพี่น้องดู สบายดีพี่น้อง
มันสมพี่น้องกับแจ่วหมากเผ็ด กับหมากเผ็ดดิบ
อีหล่าก็สบายดีพี่น้องบ่เป็นคือไอ้งุ่นอันนี้นะ ได้แต่เบิ่งหมู่กินข้าว ได้แต่เบิ่งหมู่กินข้าว
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ดนะ
ลาวก็เบิ่งได้ล่ะ เฮ็ดหยังเด้
จ้า เอาฮ้องเพลง ฮ้องเพลงลูก
มา
เอามา บ่ดื้อ
ตัวป่วน
ได้ใช่บ่
อันนั้นเว้นดื้อคือองุ่นเด้ อันนั้นนี่ อันนั้นน่ะเราก็แม่นแท้ น่ะ โอ้ เราก็เต้นขึ้นมาได้ อันนั้น
อันนี้ลูก
4 เดือนกับ 1 วันน่ะได้
รักษาเด้อ
อิ่มมากก็คือคนกิน ปลามันกินบ่
โดย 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 ใหญ่มัน อาทิเธอ เธอ
กินเครื่องพละลง
เอาพอแล้ว
จักมันหยังเนาะ กระทึกอยู่ ไปพุ้นแล้ว
งอน งอน งอน
ไปพี่น้อง
อ้อมมาเข้าเลยบ่
อ้อม
มาน้องเอ้ย มาเอาเงินเดี๋ยว เอาอันนุ่นเดี๋ยว
มา
ตีได้ไหมพ่อใหญ่ แพงบ่ ตีบ่พ่อใหญ่นะ สิตีบ่พ่อใหญ่ บ่ตีเลยเด้อ
ได้อยู่
ตี <laughs> กันไอ้นุ่นยังบ่ถือกัน
เจ้าหน่อยก็นั่งแล้ว
<laughs>
ตาตีเบิ่ง
เนาะ เออ
โอ้ย ทั้งเองทั้งยุ่งครบหมดเลยทั้งนั้น
ตัวป่วน ตัวป่วน เล็กอะไรตัว
กินข้าวแล้วจะได้กินข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย ข้าวเปียกกับพ่อองุ่นเป็นคน
พุ่น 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 พุ่น
ทำเมนูนี้เลยพี่น้อง
แต่ไว้ถ่ายเบิ่งเนาะ
แม่น
ถ่ายตอนกินเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แหละยากเพิ่นเลยบ่ได้ถ่าย
สวัสดีป้าลุง พุ่นน่ะ พุ่น พุ่น โน่น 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 สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
ข้างล่าง
นุ่งเครื่องงามๆมาเข้ากล้องสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออยัง
บ่ได้ถ่ายย้อนแบบเนี้ย
ติวมาพี่อีกแล้ว
สบายดีป้าลุงนะลูก
นะ
บ่ได้กินน้ำหมู
เมาเหล้าเสียซ้ายเสียขวามาอีกแล้ว
สบายดีป้าลุง
แพง
สบายดีป้าลุง เอาไอ้งอนไอ้งอนสบายดีป้าลุงเลยได้ไอ้งอน สบายดีป้าลุงด้วย
จะสบายดีอะไรลูกเอาปินหน้าไปพุ่นไผสิปินหลังมาพี่
สบายดี
ไผสิปินหลังมาพี่ บ่ไปญาติพ่อบ่ญาติพ่อลูกบ่ญาติพ่อให้ลูก
อ่ะ
สบายดีลูกสบายดี
ส
สบายดีเอาสบายดีไหมใส่เล็บมืออีหลางานน่ะเล็บมืองานอยู่ไสลูก
เออเออมาพี่อีกแล้ว นะ
ตบกวน
เห็นแต่หลังแวะๆ
หนาวเพชรเขาอยู่หายเลย
สบายดีไหมลูก
หนึ่งช่อง
สบายดีป้าลุงด้วยโอ้ยนนนนนสบายดีป้าลุงนี่องุ่นสบายดีบ่เป็น
อีหลายังฮ้องเพลงกลับกะ
หอมเบิดเท่านี้บ่จัก
เอ้ยน้ำ
ไปหา
อ่ะพี่น้อง
รถแม่โวน
นี่ก็สมมาพระควรแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้องอัมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พอกันส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ว่า
มาเด้อ